คุณผู้ชมก็ มาดูแฟชั่นกันอีกแล้วนะ วันนี้เราก็จะมาดูแฟชั่นโชว์ของ Versace Fall Winter 2020 นะ ก็เป็น อีกแฟชั่นโชว์หนึ่งที่ป้องชอบนะครับ อันเนี้ยจะชอบจอ LED Screen Saver ไม่ใช่ Screen Big เลยแหละของเขาเนาะ ก็จะมีเจ้าของแบรนด์เนาะ ซึ่งแต่ละหน้ามันก็จะไม่ได้ซ้ำกันเนาะ จะแสดงแบบอาการ บุคลิกต่างๆเนาะ คือ สไตล์เนี่ยมันจะเป็นสไตล์เท่ๆ แล้วก็เหมือนคล้ายๆแบบ ready to wear นะ คือไม่ใช่แบบ haute couture แบบว่าปักอะไรเยอะแยะมากมาย แต่จะมี detail ของพวกอะไหล่ที่เป็นสีทองที่เป็นรูปหัวเมดูซ่านะ ทั้งหญิงทั้งชายเลย กระเป๋าก็สวยนะ เป็นรูปตัว V คือมันมีความเท่นะ แล้วก็ดูเขาทำผมสีบลอนด์คล้ายๆกับเจ้าของแบรนด์เลย เหมือนกับ เป็นแบบ selection มาแล้วนะว่า ชอบแบบนี้ จะเน้นความเรียบนะ ไม่ได้แบบว่า หรูมาก เท่ เรียบ เท่ โก้ แล้วก็มันก็ไม่ได้มีแค่นี้นะ เดี๋ยวมันจะค่อยๆมีความตื่นตาตื่นใจมากขึ้นนะ ใน ก็ มาด้วยแว่นตาอันใหญ่ กระเป๋า ใบใหญ่เนาะ แล้วก็ใส่ถุงมือ ใหญ่ๆสีดำ ก็ดูแบบว่า ดูเป็น winter จริงๆอะนะ ซึ่งลุคของ winter เนี่ยก็ชอบใส่นะ แต่ว่าเมืองไทยเนี่ยใส่ไม่ค่อยได้เพราะมันร้อนนะ ดูเสื้อแจ็คเก็ตหนังอะไรต่างๆ คือมันเท่อะ แต่ว่าเมืองไทยนี่คือคงใส่ยากเนาะ แว่นตากันแดดใหญ่ๆ รองเท้าก็เป็นเหมือนคล้ายๆรองเท้า Yeezy รองเท้าแบบ Nike Boost อะไรแบบนี้นะ ใหญ่ๆเนาะ ก็เวลาจังหวะดนตรีเปลี่ยนก็เริ่มมาเป็นสีสันแล้วนะ ส่วนลายก็เป็นเอกลักษณ์เนาะจะมีลาย เจ้าหัวเมดูซ่าแล้วก็ลาย เหมือนกับคล้ายๆโซ่อะเนาะ นี่เขาก็คัด นายแบบนางแบบที่เป็นผมสีบรอนซ์เกือบทั้งหมดเลยเนาะ ที่หัวเป็นเข็มกลัดอันใหญ่นี่คือ หาซื้อได้ยากมากเลยเนาะคือเขาจะมี อะไหล่ที่เป็นเข็มกลัดที่เป็นแบบ signature ของเขาเขาเคยทำชุด ที่เป็นแบบแหวกข้างๆเงี้ยแล้วก็มีเข็มกลัดติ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 ด ไม่แน่ใจว่าเขาใช้ฉากซ้ำหรือเปล่านะ เพราะว่าฉากเนี่ย จำได้ว่าเคย อีกอันนึงที่ป้องชอบก็ของฟินดิตนะ มันจะจำได้ว่าโชว์ไหนเป็น โชว์ไหนแล้วก็ชอบสไตล์ความ เท่แล้วก็ความแบบไม่เลี่ยนจนเกินไปเนี่ยของ Versace เนี่ย ก็ความ ถ้าเกิดว่าเป็นพวก Spring Summer มันจะแบบแอบซ่อนความเซ็กซี่นะ เนี่ยกระเป๋าเล็กห้อยคู่กระเป๋าใหญ่เนี่ยก็จะเป็นเทรนด์นะ เห็นไหมเขามีกระเป๋าเล็กไว้ใส่ เศษตังอะไรเงี้ยใส่ อะไรก็ไม่รู้อ่ะเนาะใส่แบบ AirPods ใส่อะไรเล็กๆใส่กุญแจ นางแบบผิวสีคนนี้แบบว่าก็ดูโดดเด่นเนาะ เริ่มมาเป็นสีสีแล้ว ก็เดี๋ยวตอนช่วงสุดท้ายเนี่ยจะให้ดู finale แล้วก็เดี๋ยวบอกชุดที่ป้องอยากจะใส่อยากจะ select from runway มากที่สุดนะ กระเป๋าคาดอกแบบนี้นะก็อินเหมือนกันนะ คนที่ใส่สีเขียวอ่ะ หน้าตาคุ้นๆนะท่านผู้ชมใครทราบช่วยบอกที ที่เป็นพี่น้องคาเดเชียนไหมไม่แน่ใจนะ ใส่แจ็คเก็ตกับกางเกงตัวโคร่ง สำหรับผู้ชายนะ ผู้หญิงก็ใส่เสื้อแบบว่า เสื้อเชิ้ต oversize สวมทับด้วยสเวตเตอร์ นี่ จีจี้ฮาดีด มาแล้วค่ะ นางจะเป็นสปอตไลท์นะเวลา อยู่บนรันเวย์เนี่ย ก็ค่อนข้างเป็นซูเปอร์โมเดลเป็น top model ณ ขณะนี้ เดี๋ยวนี้เราจะไม่ค่อยเห็นแบบซูเปอร์โมเดลแล้วเนาะ เพราะว่าการแข่งขันใน industry เนี่ยมันสูง รองเท้าก็จะเป็นแบบคล้ายๆกับ แพลตฟอร์มหนาๆ ใหญ่ๆ ชอบเป็นความเป็นกระเป๋า cross body แล้วเขากล้าที่จะทำสีสันต่างๆเนาะ แล้วก็แบรนด์เนมเนี่ยปกติก็จะติดลุคว่าต้องเป็นสีแบบเรียบอะไรเงี้ยเนาะ นี่แล้วก็ถุงหนังนี้ ปักหรืออะไรเนี่ยสวยจังเลย เป็นรูปตัว V หรือสกรีน เขาออกแบบลายได้สวยนะ ดูแบบว่า เป็นมีความหรูหรานะ เหมือนแบบ ในยุค เรเนซองส์อะไรเงี้ย นี่เป็นกระโปรงยีนใช่ไหม แล้วก็เหมือนเอามาตัดต่อกับ ผ้าที่เป็นผ้าฟูก ที่เป็นคล้ายๆลูก ไอ้เจ้าจอข้างหลังเนี่ยมันช่วยทำให้แบบการเดินแบบเนี่ยดู ดีมากเลยนะ มันจะแบบว่าดูมีการเคลื่อนไหวอ่ะ แล้วก็รันเวย์ก็เป็นแบบหน้าเดียวเนาะ นี่กระเป๋าก็เป็นแบบ ลักษณะเหมือนเป็นแบบ อะคริลิกหรืออะไรแข็งๆนะเมื่อกี้ ผู้ชายก็ถือกระเป๋าใบใหญ่แล้วก็ ปกดูสิปกคอจะแบบใหญ่ๆอ่ะแล้วก็จะชอบหิ้วกระเป๋าใบเล็กนะดูสิ อารมณ์เหมือนสไตล์คนรัสเซียแบบว่า เศรษฐีรัสเซียอะไรเงี้ยนะ ที่จะมีสำเนียงภาษาอังกฤษแบบรัสเซีย ก็คือใส่กระโปรงสั้นค่ะ ก็คือหนาวขาเนาะ โชว์นี้ 32 นาทีค่อนข้างนาน เขาจะมีการ ตัด ผ้าบางส่วนชุดของเขาจะมีแบบ รอยแยกเพื่ออาจจะโชว์สัดส่วนก็ได้เนาะที่หลังผู้หญิงเสื้อแดงเนี่ย กับเน้น oversize ซะเยอะ ชุดนี้ silhouette ดีมากนะตรงไหล่เนี่ย กับตรงเอวที่คอดเข้าไป เนื้อผ้าก็เป็นเนื้อผ้าแบบทอเนาะสวยมากชุดนี้ เก็บเป็นหนึ่งชุดที่แบบ อยากจะซื้อ from runway นะถ้ามีตังค์ <laughs> อ๋อคอลเลกชันนี้จะเป็น เนี่ยมาเป็นธีมเดียวกันหมดเลยเป็น ผ้า วู <coughs> ผ้าทวีต มีทั้งหญิงทั้งชายเลยแล้วก็ดู จอข้างหลังเขามันเหมือนออกแนวม้าลายม้าลายอะนะ Zebra เราก็ดูแฟชั่นในฐานะที่เป็น คนธรรมดานะคุณผู้ชมเราไม่ได้แบบรู้จักเนื้อผ้าอะไรมากมายเนาะก็อย่าถือสาเราแล้วกันเนาะแต่ว่าเราก็มีแบบ passion มี inspiration ที่แบบว่าอยากจะใส่ตามแฟชั่นเนี่ยนะเพราะเราก็ชอบพวกแบรนด์ luxury ต่างๆแต่ก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้แบบว่า ซื้อ ไม่ว่าจะเป็นแบบ กระเป๋าแบรนด์เนมหรือว่า เสื้อผ้าแบรนด์เนมเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วจะเป็นชอบใส่ให้มันสไตล์ให้มันเข้ากับ เจ้าตัว แฟชั่นโชว์สักไหนอันหนึ่งคือไม่จำเป็นต้องแบบว่า อัปเดตล่าสุดก็ได้เป็นแค่แบบว่า เป็นคอลเลกชันที่มันแบบเป็น memorable ก็คือจดจำได้อะไรเงี้ยเนาะ เวลาเขาค่อยๆเปลี่ยนนะคุณผู้ชมเขาจะเอา เสื้อข้างนอกเนาะ ไม่เปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนเสื้อข้างใน แล้วก็ค่อยๆจัดโชว์มาเนี่ยมันมีความ transition ที่มันดูไม่ขัดอะนะก็เลยชอบโชว์นี้ เราก็ดูเรื่อยๆเห็นไหมตอนนี้ก็จะเริ่มมาเป็นแบบ เสื้อสเวตเตอร์ที่ทอสีสันต่างๆอะเนาะ กระเป๋าก็ ทรงก็คล้ายๆกับหลายๆแบรนด์นะเนี่ย ก็ เดี๋ยวเราไปดู finale นะ เราไม่รู้ว่า finale อยู่ตรงไหนอ่ะ <laughs> แต่ว่าน่าจะมีช่วงหนึ่งที่เดินออกมา เยอะๆเลยเนาะตั้งแต่คนแรกเนี่ย มาหรือยังวะ จะได้ดูแบบเร็วๆ skip skip เหมือนจะไม่มีแล้วท่านผู้ชมแล้วก็ เนี่ยหลังๆก็จะเป็นเหมือนสไตล์กลางคืนและเนี่ย เป็นสไตล์แบบหรูหราโอคุตู เนี่ยภาพนี้ก็เป็นภาพหน้าปกเนาะแล้วก็ ชุดนี้ก็ได้ถูกนำไปใส่ใน รันเวย์ของอะไรสักอย่างหนึ่งก็จำไม่ได้เนาะ สวยมากสวยมาก โน่ไม่ใช่ใส่ในรันเวย์ใส่ใน red carpet ชุดนี้อาจจะเป็น finale ก็ได้ ถูกต้องไหม เพราะว่า เดินสุดท้ายเลยอ่ะ ทำกราฟิกได้สวยมาก แล้วก็เวียนหัวมากเช่นกัน แต่มันก็ดูแบบตื่นเต้นดีเนาะ มาแล้วจ้า นี่ไงที่ป้องบอกว่าจะได้ดูสคริปต์แบบเร็วๆ ฉันเลือกสีเงินนี้หนึ่งที่เป็น finale อ่ะ ไม่รู้วัสดุมันทำด้วยอะไรเนาะ เลยแบบว่าได้เป็น finale เลยเนาะ มันต้องมีความพิเศษเนาะ เขาก็สมกับการเดินนำจริงๆแหละ เขาเดินแบบดูมี attitude มาก ที่สุดเลยนะ เหมือนแบบพาแบบลูกเด็กลูกกระจอกมา อีกอันนึงที่อยากใส่ก็เป็นชุดสูทที่ข้างในเป็นเสื้อสีชมพูบานเย็นนะคุณผู้ชม สีเขียวลายม้าลายก็น่าสนใจเนาะ แต่พวกแจ็คเก็ตใหญ่ๆนี่คงไม่ซื้อ เพราะไม่มีตังค์ ไม่ใช่ เพราะว่า ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ส่วนสีนีออนก็ไม่ชอบ ไม่ใช่นะ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆชอบ เพื่อนๆใช่ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยเนาะ ถ้าซื้อก็คงจะเป็นซื้อสูทดำสัก ตัวหนึ่งอะของใน Versace นะ เพราะว่าดูดีมาก สูทเข้ารูปด้วยนะ เลือกยากจุงเบยอ่ะ จบแล้วตบมือให้ดีไซเนอร์ ก็สรุปถ้าซื้อก็คงจะเป็น ตัวอันนั้นเลย ที่เป็น สุดท้ายเลยอะ finale เลยอะนะ โอเค คุณผู้ชมวันนี้ก็ดูแฟชั่นด้วยกันเป็นยังไงบ้างเอ่ย สนุกไหมพอเหมือนกับว่ามีคนแบบช่วยดูด้วยแล้วก็แบบ discussion กันนะก็ดูไปเพลินๆเรื่อยๆนะคุณผู้ชมแล้วก็อย่าลืมติดตามกันต่อไปเนาะอันนี้ก็เป็น EP ที่ 2 แล้วในการป้าหมอชวนชมแฟชั่นติดขอบจอนะขอโทษทีไม่สามารถพาไปดูแบบติดขอบรันเวย์ได้แบบ A-list นะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวสักวันหนึ่งเราคงมีโอกาสเนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอไปก่อนเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย